ข่าวดีสำหรับแฟนๆ Samsung เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปิดตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series ที่มาพร้อมกับ One U I แปดจุดศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบห้า หลายคนอาจจะสงสัยว่ามีอะไรใหม่บ้าง มาดูกันเลยครับ Samsung เตรียมพร้อมที่จะเขย่าวงการสมาร์ทโฟนอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series ที่จะมาพร้อมกับ One U I แปดจุดศูนย์ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาขึ้นบนพื้นฐาน Android 16 โดยคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วอะไรคือ One U I แปดจุดศูนย์ One U I คือส่วนต่อประสานผู้ใช้ User Interface ที่ Samsung พัฒนาขึ้นเอง เพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่น และเป็นเอกลักษณ์ให้กับผู้ใช้ Galaxy One U I แปดจุดศูนย์ จะมาพร้อมกับการปรับปรุง และพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ให้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้มีข้อมูลหลุดออกมาแล้วว่า Samsung กำลังทดสอบเฟิร์มแวร์สำหรับ Galaxy S ยี่สิบห้า Series ซึ่งรวมถึงรุ่น Galaxy S ยี่สิบห้า Galaxy S ยี่สิบห้า และ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra โดยมีขนาดไฟล์ประมาณ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่สิบสาม เอ็ม บี และมีเวอร์ชันเฟิร์มแวร์เป็น S เก้าสิบสาม X B X S หก B V F ข้อมูลจาก Vision Creation วิธีการอัปเดต One U I แปดจุดศูนย์ สำหรับ Galaxy S ยี่สิบห้า เมื่อมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการผู้ใช้สามารถอัปเดตได้ง่ายๆ ผ่านการตั้งค่า Settings อัปเดตซอฟต์แวร์ Software Update ดาวน์โหลด และติดตั้ง Download and Install แต่เดี๋ยวก่อน มีข่าวลือว่า Samsung อาจจะเปิดตัว One U I แปดจุดห้า สำหรับ Galaxy S ยี่สิบห้า Series ในอนาคต ซึ่งอาจจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรุ่น Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra สิ่งที่น่าจับตา มีการคาดการณ์ว่า Samsung อาจจะเริ่มพัฒนา Galaxy S ยี่สิบหก Series ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะยิ่งทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีก แหล่งข้อมูล s m o b i l e ข้อมูลณวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด